วันนี้นะคะอุ๋มก็จะมาแนะนำ one u.i 4.1 นะคะ ว่ามีลูกเล่นอะไรเพิ่มมาบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อุ๋มต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้า Android 12 เนี่ยเขามีปล่อยให้อัปเดตมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ ตั้งแต่ one u.i 4.0 นะคะ จนมาเป็นปัจจุบันนี้เป็น one u.i 4.1 นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อุ๋มก็จะมาแนะนำฟีเจอร์ต่างๆนะคะ ที่ one u.i 4.1 เขาพัฒนาขึ้นมา ว่ามีลูกเล่นอะไรน่าใช้งานบ้าง แต่อุ๋มต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดใครนะคะที่ลองทำตามแล้วทำไม่ได้ นั่นก็แปลว่ามือถือ SAMSUNG ของลูกค้าบางท่านนะคะ หรือว่าบางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้รองรับกับฟีเจอร์ใหม่ หรือว่าลูกเล่นใหม่ๆที่ one u.i 4.1 เขาพัฒนาขึ้นมานั่นเองค่ะสำหรับฟีเจอร์แรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานของตัวกล้องนะคะ ก็คือ เราสามารถถ่ายรูปพร้อมกับการถ่ายวิดีโอไปพร้อม ๆ กันแบบเร่งด่วนนะคะ ก็คือขณะที่เราถ่ายรูปอยู่ แล้วเราอยากถ่ายวิดีโอเราสามารถกดค้าง แล้วกด มาที่ตัวปุ่มล็อกตัวนี้นะคะ ก็สามารถถ่ายวิดีโอได้แบบอัตโนมัติเลย หรือถ้าเกิดเราอยากกดชัตเตอร์ เราสามารถกดที่รูปภาพได้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะสามารถถ่ายทั้งวิดีโอแล้วก็รูปภาพได้พร้อม ๆ กันค่ะ และนอกจากนั้นนะคะฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือโหมด Pro ค่ะ เวลาที่เราใช้งานโหมด Pro เราสามารถเลือกเลนส์กล้องได้ จากที่เมื่อก่อนเป็น one u.i 4.0 หรือว่าจะเป็น Android 11 นะคะ เราจะไม่สามารถเลือกพวกเลนส์กล้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Wide เลนส์ Tele หรือว่า เลนส์ Tele อีก 10 เท่า เจ้าที่ 2 ค่ะ ก็คือการ Link to Windows ค่ะ ตัวนี้ทำงานได้smooth มากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาทำงานควบคู่กับ Microsoft ของ OneDrive ค่ะ ซึ่งเขาพัฒนาขึ้นมาก็คือเราสามารถอัปโหลดพวกไฟล์รูปภาพวิดีโอได้แบบ auto เลย หากเราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ ซึ่งเวลาตัวนี้ค่ะ เวลาที่เราจะเรียกใช้งานพวกไฟล์รูปภาพต่างๆ มันก็จะสะดวกมากขึ้น และนอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถเรียกใช้งานแอปต่างๆ ในมือถือผ่านตัว PC ด้วย แต่ PC ของเรานะคะจะต้องลงแอป Your Phone ก่อน หรือถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าคู่หูโทรศัพท์นั่นเองค่ะ เราก็ยังสามารถโทรเข้าโทรออกหรือว่าดู SMS ผ่านตัว PC ได้เลยค่ะ ฟีเจอร์ที่ 3 นะคะ ก็เป็นการดึงความจำของตัวเครื่องนะคะ มาใช้เป็นตัว RAM นะคะ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่า RAM Plus ค่ะ วิธีการเปิดใช้งานนะคะ ก็เข้ามาที่การตั้งค่าตัวเครื่องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกหาคำว่า การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์นะคะ จากนั้นค่ะ กดคำว่าหน่วยความจำค่ะ จะสังเกตเห็นตัวสุดท้ายเลยนะคะ เขียนว่า RAM Plus ซึ่งตัวนี้นะคะเราสามารถเลือกใช้สูงสุดได้ถึง8จิกค่ะ หลังจากนั้นนะคะกดเริ่มใหม่เดี๋ยวนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะ reboot ตัวเครื่องค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเราก็สามารถเปิดใช้งานตัว RAM Plus ได้แล้วค่ะ ฟีเจอร์ที่ 4 ค่ะ ก็คือใช้กับแท็บเล็ตนะคะ เราสามารถแบ่งหน้าจอได้สูงสุดถึง 3 หน้าจอเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องเปิดแอปใดแอปหนึ่งมาก่อนนะคะ จากนั้นกดไปที่ 3 ขีดตรงมุมด้านซ้ายมือค่ะ แล้วกดไปที่ไอคอนหรือว่าสัญลักษณ์ของแอปนั้นๆค่ะ จากนั้นกดคำว่าเปิดในมุมมองแยกหน้าจอค่ะ หน้าจอเขาจะแบ่งมา 2 หน้าจออย่างนี้แล้วนะคะ ส่วนแอปที่ 2 เราอาจจะเปิดเป็นตัว Samsung Note ก็ได้ จด Lecture แตะมาเลย ส่วนแอปที่ 3 นะคะ เราอาจจะเปิดเป็น YouTube จะสังเกตเห็นตัวแผง เรียกใช้งานแอปโดยด่วนอยู่ตรงนี้นะคะ ปัดออกมาเลย จากนั้นค่ะกดที่ตัว 3 ขีดตรงนี้เพื่อจะเรียกแอปอื่น ๆ หรือว่าดูแอปทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ จากนั้นค่ะเราก็เลือกใช้งานแอปที่เราต้องการจะใช้งาน อย่างยกตัวอย่างเป็น YouTube กดค้างค่ะ แล้วก็ลากมา ให้หน้าจอเขาแบ่งขึ้นเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยปล่อย เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถเลือกใช้งานแอป หรือว่าแบ่งหน้าจอได้สูงสุดถึง 3 หน้าจอแล้วค่ะ ฟีเจอร์ที่ 5 นะคะที่พัฒนาขึ้นมาก็คือเป็นการวิเคราะห์การนอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว one u.i ก่อนๆเนี่ยเวลาที่เราใส่นาฬิกาหรือว่า Samsung Galaxy Watch ต่างๆ นอนนะคะ เขาจะวัดได้แค่ว่าเรานอนหลับลึกหลับสนิทหรือว่าหลับนานแค่ไหนได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดมาเป็น one u.i 4.1 และใช้ควบคู่กันกับ Watch 4 นะคะ ตัวนี้เขาจะทำงานได้ประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากว่าตัวนี้เขาสามารถจับการนอนดิ้นได้ด้วย จับการกรนได้ และยังสามารถจับการนอนหลับสนิทไม่สนิทได้ด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับฟีเจอร์ใหม่ๆของ one u.i 4.1 ที่วันนี้อุ่มมาแนะนำนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้อุ่มด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดใครนะคะที่สงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวอุ่มจะตามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอุ่มต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ